นี่ย่าก็จะมาขอขึ้นอีกจักหน่อย อุ๊ย นี่ก็ มาหั่นมะเขือเทศ สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆและ FC ใครว่างก็แวะมา ใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะคะ ย่าจะมาหั่น อันนี้มะเขือเทศจะเอาใส่ต้มยำ ต้มยำไก่ <laughs> คุณเก๋ <laughs> คุณเก๋ คุณเก๋ เลิฟหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราต้องมาขึ้นอีกสักรอบหนึ่ง ย่าจะขึ้นอีกสักรอบ <laughs> คุณเก๋ อีกรอบหนึ่ง <laughs> ขึ้นอีกสักหน่อยนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นอีกสักหน่อย ดูซิว่าจะเป็นยังไง ย่า เมนูอร่อย ค่ะ คุณเก๋ นี่จะเอาทำต้มยำไก่ ต้มยำไก่ ดูว่าจะขึ้นไหม เมื่อวานย่าไม่ขึ้น วันนี้คึกนะ วันนี้คึกนะ วันนี้คึก ต้มยำไก่ ย่าก็จะใส่อันนั้นด้วยนะ พวง เอ้ย ไม่ใช่พวงไข่ ก็จะเป็นตับ เป็นกึ๋นมัน เขาเรียกกึ๋นนะ กึ๋น กึ๋น <laughs> ว่างก็ขึ้นไป <laughs> ย่าจะลองดู ย่าจะลองดูนะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ขึ้นนะ เมื่อวานของก็ไม่ได้ขาย วันนี้ก็คึก คึกสักหน่อย <laughs> เนาะ คุณเก๋เนาะ <laughs> คึกสักหน่อย คึกสักหน่อย เอาพอละ พอได้หอมปากหอมคอสักหน่อย <coughs> เมนูต้มยำไม่เคยทำกินเองสักที คุณเก๋ทำเลยค่ะ ทำเลย ทำเลย ต้มยำ ยิ่งย่าใส่อันนั้นนะ ต้มยำไก่อะ แล้วย่าจะใส่มะนาวแล้วก็น้ำมะขามเปียกด้วยนะ แล้วคราวนี้เราใส่อะไรนะ ใส่มะนาว มะนาวด้วย มะขามเปียกด้วย แล้วคราวนี้พริกอะ โอ้ย ย่าก็ลืมทุบตะไคร้เนี่ย ป๊อก ทุบ เดี๋ยวก่อนนะ ย่าทุบตะไคร้ก่อนนะ แล้วคราวนี้เราก็ เราก็อะไรนะ <laughs> พริกขั่วน่ะ ย่าใส่พริกแห้งด้วย พริกสดด้วยนะ ถ้าพริกแห้งเราก็ไปคั่วน้ำมัน เอาไปคั่วแบบทอดน้ำมัน แล้วเอามาใส่นะ โอ้ย มันหอมมากเลยนะคุณเก๋ อร่อย ขอบคุณนะคะ น้องเขย น้องเขย ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ย่าทุบตะไคร้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวทุบตะไคร้ โอ้ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปหาน้องเขยเลย ขอโทษเด้อ น้องเขย ขอบคุณนะคะ แล้วเราก็ปรุงรสตามเราชอบเนาะ คุณเก๋ บางทีเราไปซื้อเขา บางทีมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจเรานะ แล้วแต่ว่าคุณเก๋ก็จะชอบกินรสชาติไหนก็ทำไปเนาะ อันนี้ตะไคร้ที่ย่าเอามาจากในสวนน่ะ เพราะตะไคร้ตอนนี้นะ เพราะว่าหน้าฝนเนาะ ตะไคร้เยอะมาก ตะไคร้เยอะแล้วก็สวยด้วย หัวใหญ่ หัวใหญ่ ย่าก็จะใส่ซื้อพวงตับพวงกึ๋นมาใส่ให้เขาด้วย เพราะว่าบางที ขอบคุณค่ะ กดไฮไลท์ไว้ย่า อ๋อ ละค่ะ คุณเก๋ ค่ะ ค่ะ แล้ว อ้าว ย่างง เมื่อกี้ย่าก็กดอยู่ ขอบคุณนะคะ